สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงเอกสิพามาลุ้นโชคนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบดื่ม ลิโพวิตันดีลิโพไฟลิโพพลัสนะครับ ช่วงนี้เพิ่นมี ให้ส่งรหัสผ่านนะครับ เพิ่นติดโปสเตอร์ไว้หน้าบ้านลุงเอกนะครับ ดูรหัส3หลักใต้ฝานะครับลิโพวิตันดีลิโพวิตันพลัสหรือ ลิโพไฟนะครับเฉพาะรุ่นมั่นใจคุณทำได้นะครับ เดี๋ยวลุงเอกเพิ่นสิแจกหยังไงเดี๋ยวลุงเอกสิพาไปเบิ่งโปสเตอร์นะครับ นี่ครับโปสเตอร์ ลิโพแจกทองคำนำโชคทุกวันมูลค่า4ล้านบาท แจกทุกเดือนทองคำก้อนเจริญรุ่งเรืองมูลค่า 100,000 บาทเดือนละ4รางวัลนะครับ แจกทุกวันทองแท่งร่ำรวยมูลค่า 10,000 บาทนะครับ แจกรางวัลใหญ่12นักษัตริย์มูลค่า1ล้านบาท1รางวัลนะครับ ดูรหัส3หลักใต้ฝานะครับ เริ่มส่ง ตั้งแต่1พฤษภาคม66ถึง31สิงหานะครับประกาศรางวัล10พฤษภาคม2566ส่งรหัสฟรีผ่านไลน์นะครับเนี่ย ลิโพไทยแลนด์นะครับแล้วก็สแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย วันประกาศรางวัลวันเริ่มวันที่10พฤษภาคม2566นะครับ เนี่ยลิโพนะครับ สำหรับ FC แฟนคลับท่านใดที่ชอบดื่มลิโพ นะครับ ถือว่า ได้ดื่มลิโพแล้วก็ยังได้ลุ้นโชคใหญ่อีกนะครับ แจกทองคำนะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ คันเฮาส่งรหัสใต้ฝาไปแล้ว เฮาก็สามารถได้ลุ้นรางวัลนำนะครับ บัดหาเฮามีโชคนะครับส่งกันง่ายขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย ส่งรหัสฟรีนะครับนี่ หรือสแกน QR code นะครับหรือผ่านไลน์นะครับ เท่ากับพิมพ์รหัสไปเลยนะครับง่ายดีแห้งนะครับ ลิโพ แจกทองคำนำโชคทุกเดือนลุงเอกก็สิส่งขึ้นนั่นแหละครับ ส่งเรื่อยๆนะครับ เริ่มแต่1พฤษภานะครับถึง31สิงหา2566นะครับ แต่ก่อนลิโพเนี่ยก็มีแต่วิลิโพวิตันดีครับสมัยนี้ครับ หลากหลายรสชาติ นี่นะครับสำหรับแฟนคลับ FC ลิโพนะครับ อย่าลืมส่งฝาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อได้โชคได้ลาภ เพื่อได้ทองก็แจกซุมื้อแจกทุกเดือน แถมมีรางวัลใหญ่ให้ลุ้นอีกครับ แจกรางวัลใหญ่ทอง12นักษัตริย์มูลค่า1ล้าน1รางวัลโอ้โหนี่นะครับ บัดหาท่านโชคดีนะครับบัดหากลายเป็นผู้โชคดี คลิปนี้ลุงเอกก็แนะนำสำนีแหละครับ เพื่อเศรษฐกิจแบบนี้เพื่อพี่น้องมีโชคมีลาภนะครับ ก็อย่าลืมส่งเด้อครับพี่น้อง ลิปโพให้โชค ส่งง่าย ลุ้นง่าย วันนี้ลุงเอกก็จัดไปแล้วครับ1 ขวดครับวันนี้ ลุงเอกชอบรสดั้งเดิมนะครับ แบบนี้